สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ค่ะ พบพ้อกันเนาะจ้ะมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอ่าการเฮ็ดเขางัวเนาะเฮาเฮ็ดช่วงใดมันสิเหมาะอายุช่วงใด พี่น้องมาเบิ่งตัวนี้จ้ะนี่ล่ะค่ะ คือช่วงอายุที่เหมาะที่จะเฮ็ดเขาแห้งก็คืออ่าอายุช่วงสองเดือนถึงสามเดือนนะคะ ตัวนี้สองเดือนสองเดือนครึ่งนะคะสองเดือนครึ่งก็จะ ปุ่มเขาจะยังบ่ทันใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง อ่าเป็นหยังจังบอกให้เฮ็ดในช่วงอายุเท่านี้ เพราะว่า กะโหลกนะคะกะโหลกกะโหลกศีรษะกับปุ่มเขานี่ มันจะบ่ทันจอดกันเด้อพี่น้อง มันจะยังบ่ทันชิดกัน อ่าพี่น้องบางคนอาจจะบ่เข้าใจคำว่าจอดเนาะจ้ะจะบ่ทันชิดกันที่นี่ เวลาเฮ็ดเขาแล้ว มันจะบ่เป็นรูพุ้นรูโกนบักใหญ่นะคะจะบ่เป็นรูลึก แผลจะหายเร็วแล้วก็จะโอกาสติดเชื้อหรือว่าแผลอักเสบนี่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการทำเขา ทำเขาอายุซ้ำนี่ค่ะ ตัวนี้เพิ่นสิโตใหญ่แน่นิดนึงเพิ่นได้สองเดือนแต่ว่าอ่าลูก เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะคะโครงสร้างเพิ่นก็เลยใหญ่แน่ อ่า อย่าให้เกินสามเดือนค่ะพี่น้องอย่าให้เกินสามเดือนนี่เหมาะที่สุดจากประสบการณ์เลยนะคะ เคยเฮ็ดมาแล้วตัวหนึ่งก็คือเป็น อ่าอายุห้าหกเดือนนะคะ แล้ว แผลเพิ่นอักเสบ แล้วเป็นรูรูพุ้นแบบใหญ่เลยนะคะ เพราะว่า กะโหลกเพิ่นจอดกับเขานะคะชิดกับติดกับเขาแล้วเฮ็ดตอนอายุห้าเดือนกว่า เพราะฉะนั้นก็เลยอยากเอาประสบการณ์นี้มาแนะนำให้พี่น้องนะคะได้ได้เอาหยิบไปใส่ก็คืออย่าเกินอายุสามเดือนนะคะก็คือวัยซ้ำนี่เหมาะในการทำเขามันจะหายเร็วนะคะ แผลหายเร็วรักษาง่ายแล้วก็ปลอดภัย นี่ค่ะ บ่ต้องไปห่วงว่าเออเพิ่นยังน้อยอยู่ย่านเพิ่นอันนี้อันนี้เขาแฮงไม่แรงยืดหยุ่นนะคะแฮงจับตอนเด็กน้อยนี่ คืองัวมันจะบ่เจ็บบ่เจ็บคิงนะคะบ่เจ็บโตอ่างัวน้อยมันสิปรับตัวง่ายเนาะค่ะมันสิบ่เจ็บคิงนะบ้านเฮาเอิ้นสิบ่เจ็บคิงบ่เจ็บตัวเวลาหมอจับ นะคะถ้าตัวใหญ่มันก็จะล้มโอกาสที่จะเจ็บแข้งเจ็บขาอีหยังนี่มันก็จะหลายเพราะว่าน้ำหนักตัวเพิ่นหลายประมาณนี้นะคะ อ่าก็เลยแนะนำว่าอย่าเกินสามเดือนนะคะทำเขา ดีที่สุด จะหายเร็วนะคะ หายเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะคะสวยงามเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลงานนะคะ คืออยู่นี่เฮ็ด อ่าอายุสามเดือนตลอดเลยนะคะสองเดือนกว่าถึงสามเดือน ตัวนี้ขนาดเป็นลูกกำพร้าค่ะพี่น้อง ลูกกำพร้านะคะ ก็คือสารอาหารเพิ่นบ่สมบูรณ์แต่ว่าแผลก็หายเร็วคราวเดียวนะคะ อันนี้ชื่อว่าน้องใบบุญที่เคยลงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แผลเพิ่นหายแล้วนะคะแต่เฮ็ดเขาตอนอายุสามเดือนเฮ็ดเขาตอนอายุสามเดือน อ่า รักษาแผลอยู่ สองเดือนนะคะ ตอนนี้ห้าเดือนแล้ว ห้าเดือนแล้วแผลก็คือ ปิดมิดเลยนะคะ ปิดมิด แล้วก็สวยนะคะ หัวสวย ทรงสวยเลย ก็คือ อ่าเฮ็ดตอนอายุสามเดือนนะคะตัวนี้ นี่จ้ะ อ่าเคยเฮ็ดอายุ ห้าเดือนกว่ามาแล้ว เกิดแผลอักเสบนะคะแล้วมีโรคแทรกซ้อนกะ อ่าเฮ็ดให้เกิดความเสียหายนะคะ เสียชีวิตไปหนึ่งตัวนะคะ เพราะนั้นพี่น้องก็ให้อ่าเฮ็ดเขานะคะเฮ็ดเขาช่วงอายุ อ่าบ่เกินสามเดือนเหมาะที่สุดจากขอแนะนำนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยเฮ็ดมา อันนี้ก็เฮ็ดเขาตอนสามเดือนนะคะ หายแล้วตัวนี้อายุเก้าเดือน อายุเก้าเดือนค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แผลหายนะคะ สวยแล้ว นี่ค่ะ แผลจะหายเร็วอ่าที่นี่อยากจะแนะนำว่าการ ดูแลแผลนะคะ การดูแลแผล แผลกุดเขานี่เฮาเฮ็ดจังใดเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวสิมาเบิ่งตัวยาเฮาห้อยไว้นี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่ง อ่าอยู่นี่ใส่ยาอยู่สองโตวนะคะ ใส่ยาอยู่สองโตว ก็จะเป็นสามกับ กับน้ำเกลือเนาะจ้ะสามกับน้ำเกลือ อ่าอันดับแรกนะคะพี่น้อง อันดับแรกเลยที่ ที่จะใส่หลักๆมีอยู่แค่สองตัวนี่นะคะ ส่วนตัวที่สามนี่เป็น อ่าสมุนไพรที่เฮาเอามารักษาแผล อ่าแผลลำปีแผลเปื่อยแผลทุกอย่างนะคะ แล้วก็ อ่า แผลกุดเขาก็ได้นะคะ แต่ว่ามันหาซื้อยากเพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่ได้ขายทั่วไปตัวนี้มันเป็นสมุนไพรซึ่งซึ่งอ่าตัวนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ ที่หามาใส่นะคะ ตัวนี้ก็เอามาเสริมให้ซื่อๆเนาะค่ะ รักษาแผลดีเสริมให้แต่ว่าหลักๆแล้วที่ใส่อยู่สองตัวนี้คือน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือแล้วก็ผง อ่า copper ตัวนี้นะคะ หรือว่าเขาเอิ้นว่าผงกันหนอน ผงขาวๆกันหนอนนี่ล่ะพี่น้อง อ่าใส่จังใดแน่แต่ละตัวก็คืออันดับแรกเลย หลังจากที่เฮาอ่า หมอเพิ่นทำเขาแล้วเพิ่นจะฉีดยาเพิ่นจะใส่อิหยังให้เฮาเรียบร้อยนะคะ เฮาบ่ได้ใส่อิหยังค่ะพี่น้องคอยเบิ่งว่าแผลมีแมงวันตอมบ่คันมีแมงวันตอมให้โรยผงตัวนี้ใส่หนาๆเลยนะคะ ใส่ให้มันหนาๆขาวเลย โรยผงตัวนี้ใส่อย่าให้แมงวันได้ตอม ก็คือบางที่อาจจะแมงวันตอมแล้วเฮากะบ่เห็นเพิ่นไปไข่ใส่แล้วมันสิเป็นหนอนเจาะพอหนอนเจาะแล้วมันสิมีหนอน มันสิมีหนองนะคะ มันสิมีหนองเฮาก็ใส่ตัวนี้ ประจำเช็คเบิ่งแผลว่ามัน มันแฉะบ่ถ้าแฉะคือหยอดตัวนี้ใส่ ถ้าแผลเป็นหนองแฉะ ก็เอาน้ำเกลือนะคะก็คือใส่ยาตัวที่สองก็คือน้ำเกลือล้าง อ่า บีบนะคะพี่น้อง อ่าให้พี่น้องเช็คเบิ่งว่า แผลนี่ มันมีหนองบ่คือให้เฮากดกดเบิ่งคันมันเป็นนิ่มๆนะคะนิ่มๆเป็นบวมๆ แสดงว่ามันมีหนองข้างในบางที่แผลมันอาจจะปิดข้างนอกปิดดีนะคะปิดชิดเหมือนเหมือนแผลหายแต่ว่าข้างในมันอักเสบข้างในมีหนองข้างในก็เป็นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นเช็คทุกเช้าทุกแลงนะคะเช็คทุกเช้าทุกแลง กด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 เบิงว่ามันนิ่มบ่คันมันนิ่มแสดงว่ามีหนองเขาเปิดปากแผลเลยพี่น้อง เปิดปากแผลแล้วก็ เช็ดนะคะเอาสำลีเช็ดหนองออก แล้วก็เอาสำลีซุบ น้ำเกลือนี่เช็ดทำความสะอาดออกนะคะ อ่าการเฮ็ดรักษาแผลงัวนี่ให้ขยันนะคะขยันเช็คแผลทุกมื้อเช้าแลง เพราะว่าเผลอบ่ได้คันเผลอก็คือเป็นหนองมันจะอักเสบนะคะพี่น้องอย่าขาดนะคะอย่าขาดตัวนี้ อย่าขาดตัวนี้คือใส่ประจำ ล้างเช็ดแผลแล้วใส่ตัวนี้โพะไว้เลยพี่น้องมันขาวเทใส่เลยนะคะขาว ใส่ใส่หลายๆอย่าให้แมงวันได้เจาะนะคะ ตัวนี้คือดีแห้งจะใส่ยาอยู่แค่สองตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นั่น อ่าเป็นตัวเสริมซื่อๆนะคะอันนี้ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะคะตัวนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ เห็นมารักษาแผลดีก็เลยเอามาใส่ซื่อๆนะคะฉีดพ่นแล้วก็ ฉีดก่อนล้างแผลแล้วโดยน้ำเกลือแล้วก็ฉีดตัวนี้ฉีดตัวนี้แล้วก็เอา ผงคอปเปอร์นะคะคอปเปอร์นี่โพะไว้ ทา กันแมลงไว้นะคะมันก็จะซอยกันตัวนี้ก็จะซอยคับหนองแล้วก็แห้งแผลแห้งเร็วนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คอยล้างฆ่าเชื้อ นี่จ้ะวิธีการดูแลก็คือเราก็จะดูแลเช็ดแผลไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ตัวนี้นะคะ ถ้าแผลบ่อักเสบงัวบ่ซึมบ่ไข้ ก็บ่จำเป็นต้องได้ฉีดยาอีหยังนะคะแผลก็จะหายเองภายในสองเดือน ก็จะรักษาอยู่แค่นี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องสังเกตเบิ่งว่างัวซึมบ่ไข้บ่ถ้าไข้เราจึงเอิ้นหมอมาฉีดยาแก้อักเสบนะคะถ้างัวกินหญ้าดีปกติดีแผลดีก็คือใส่แค่สองตัวนี้ค่ะ ถ้าแผลแห้งดีก็บ่ได้ใส่น้ำเกลือก็จะได้ใส่แค่ตัวนี้ อันเดียวจนแผลหายนะคะพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็เอามาฝากมาตอนเล็กๆน้อยๆนะคะในการประสบการณ์ในการอ่าเฮ็ดเขางัวค่ะ ตอนนี้ก็หายแล้วนะคะสองเดือนแผลหายสนิทเลยสวยงามนะคะตอนนี้น้องใบบุญน้องใบบุญเป็นลูกกำพร้านี่จ้ะ หายแล้วนี่นะคะ สวยงามนี่ค่ะมื้อนี้ก็ขอฝากนะคะขอแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องเฮาได้หยิบยกไปใส่เนาะจ้ะการเฮ็ดเขางัวอายุส่ำใด มันจะเหมาะสมและดีที่สุดค่ะ นั่นก็คือช่วงอายุเท่านี้ละพี่น้อง นอนแล้วจ้ะนอนแล้วกลับมาบัด นอนเซยแล้วพี่น้องก็คืออายุอย่าเกินสามเดือนนะคะแผลหายเร็ว อ่า ตุ่มเขาบ่จด บ่ชิดกับกะโหลกศีรษะจะเฮ็ดง่ายนะคะ ให้เฮ็ดประมาณสองเดือนถึง อ่าสามเดือนค่ะพี่น้องอย่าเกินสามเดือนดีที่สุดนะคะกะฝากพี่น้องไว้ในการทำเขางัวค่ะมื้อนี้เป็นองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์เอามาแบ่งปันนะคะ ถ้ามักถ้าชอบกะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าเด้อมีหยังดีๆนะคะ เกี่ยวกับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาประสบการณ์ตัวใดที่มันเป็นประโยชน์ อ่าก็จะเอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาอีกจ้ะมื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศแม่ลูกอ่อนกินหญ้านี่ค่ะ พี่น้อง อ่า ตัวนี้ก็คือบริเฮ็ดเขานะคะ แต่ก่อนก็เลี้ยงแบบธรรมชาติ บ่ทันฮู้บ่ทันมีความรู้ก็มีเขาค่ะรุ่นนี้ รุ่นหลังๆมาก็จะเป็นหัวหลุนหัวโหลนค่ะพี่น้องอ่ะจังไดก็ฝากติดตามผลงานใหม่ในเด้อจ้าเด้อสวัสดีค่ะ